สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำในส่วนของงานฐานรากและตอม่อนะครับ ซึ่งณตอนเวลานี้ก็ได้ทำการ ทำในส่วนงานฐานรากเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับงานติดตั้งโครง ป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นในส่วนของการ ฉาบนะครับ เพื่อทำงาน พื้นผิวทรายล้างนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็ต่อไปตลอดจนในส่วนของงาน ก็จะเป็นในส่วนของงาน ป้าย Composite นะครับ งาน Composite นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของงานป้ายนะครับ ที่มาเกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนของการทำงาน Composite นะครับ กับในส่วนที่ไปทำงานป้ายนะครับ หลังจากนี้ก็คงเหลือส่วนของงานเก็บความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งมอบงานครับ ซึ่งระยะเวลางานที่ผมรับมาในงานนี้ครับ 60 วันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดินงานมาแล้วประมาณสัก 10 วันนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวติดตามขั้นตอนต่อไป ในการทำงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ